ยิ่งนับวันยิ่งชัดเจนขึ้นว่าเส้นทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยภายใต้การกุมบังเหียนของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งทำให้กระแสทางการเมืองเดินห่างจากพรรคประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ก่อนหน้านี้ทักษิณจะไม่ยอมรับว่าเพื่อไทยคือพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่แต่บอกว่าเป็นพรรคปฏิรูปและยกตัวอย่างผลงานของพรรคไทยรักไทยในอดีตมาการันตีก็ตาม แต่หากพิจารณาที่ทักษิณตระเวนหาเสียงเวทีเลือกตั้งนายกอบจ.หรือพูดทุกเวทีที่มีคนเชิญนั้นก็เป็นสิ่งที่หลายฝ่ายมองว่ามีแต่แนวทางประชานิยมเพื่อสร้างคะแนนให้กับรัฐบาลและผู้สมัครของเพื่อไทยโดยที่เนื้อหาการพูดนั้นอาจไม่ได้แตะเรื่องการปรับโครงสร้างประเทศเพื่อแก้ปัญหาในอนาคต เห็นได้จากคำประกาศในหลายเวทีต่อนโยบายลดค่าไฟทักษิณก็ใช้คำว่าทุบมากกว่าการปรับโครงสร้างเพื่อวางรากฐานระยะยาว ตรงนี้เองที่เป็นจุดแตกต่างกับพรรคประชาชนที่ส่งต่อจุดยืนและนโยบายมาตั้งแต่ยุคก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่โดยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมาถึงยุคพรรคก้าวไกลที่มีพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นหัวหน้าพรรคและล่าสุดในยุคพรรคประชาชนในการนำทัพของณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ทุกวันนี้ถึงแม้จะมีคำสบประมาทว่าสาเหตุสำคัญที่พรรคประชาชนยังหาเสียงเชิงอุดมการณ์ต่อไปได้เพราะยังไม่เคยมีอำนาจจริงในรัฐบาลแต่การพยายามรักษาจุดยืนทางการเมืองก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามว่าผลการเลือกตั้งในปี 2570 จะออกมาอย่างไร เพราะอีกด้านก็ต้องยอมรับว่าลีลาการปราศัยของทักษิณไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดาเพราะมาจากอดีตนายกรัฐมนตรีและในบทบาทผู้นำที่มีอำนาจสูงสุดของเพื่อไทยจากปัจจัยต่างๆที่หลายฝ่ายมองว่าได้สะท้อนออกมาให้เห็นดังนี้ 1. ทักษิณใช้เครดิตตัวเองสมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยซึ่งทำสำเร็จมาแล้วหลายนโยบายมาเป็นเครื่องการันตีว่าสิ่งที่พูดไว้จะทำได้สำเร็จเช่นเดิมโดยเฉพาะนโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรคก็เป็นสิ่งที่หลายคนยังพูดถึงทุกวันนี้ 2. ช่วงที่ทักษิณใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศก็ไม่เคยห่างจากการเมืองไทยและยังเคยใช้แคมเปญทักษิณคิดเพื่อไทยทำในการเลือกตั้งปี 2554 เพื่อยืนยันความเป็นผู้นำทางความคิดของเพื่อไทยอย่างชัดเจน 3. การกลับมาประเทศไทยของทักษิณหลายฝ่ายพูดถึงซูเปอร์ดีลและการได้รับสิทธิพิเศษต่างๆทำให้คนไทยทั่วไปเชื่อว่าดีลลับครั้งนี้เป็นเรื่องจริง ซึ่งสะท้อนมาจากความมั่นใจที่ทักษิณให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหรือปราศัยผ่านเวทีต่างๆตั้งแต่ความมั่นใจว่ารัฐบาลจะอยู่ครบวาระจะไม่มีรัฐประหารเกิดขึ้นอีกหรือคำร้องต่างๆผ่านเกมนิติสงครามจะไม่สามารถทำอะไรได้ 4. ปัจจัยเกื้อหนุนทางการเมืองที่ทำให้น่าเชื่อว่าทักษิณจะทำได้อย่างที่ประกาศไว้ เพราะเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาลโดยมีแพทองธารชินวัตรในฐานะลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีโดยตรง 5. ทักษิณเข้าใจระบบราชการเป็นอย่างดี จากที่เคยเป็นนายกมา2 สมัย และเคยรับราชการตำรวจมาแล้ว 6. มีประสบการณ์ที่เคยชนะและถูกไล่ต้อนทางการเมืองมาแล้ว ตรงนี้จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ทักษิณไปถอดบทเรียน และนำมาปรับใช้เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองในอนาคต ที่สำคัญ นโยบายการสร้างรายได้ โดยเฉพาะพนันออนไลน์ถูกกฎหมาย หรือนโยบาย Entertainment Complex ก็เป็นสิ่งที่ทักษิณมั่นใจว่าจะเป็นทางออกให้ประเทศในภาวะเศรษฐกิจในขณะนี้ แต่อีกด้านก็เป็นพรรคประชาชนยังยืนยันจุดยืนต่อการรื้อโครงสร้างหลักก่อนวางกติกาที่เป็นธรรมในการกำหนดนโยบายบริหารประเทศ ดังนั้นเมื่อทักษิณและพรรคเพื่อไทยยังถือไพ่เหนือกว่าพรรคประชาชน ก็เป็นโอกาสทองในการทำหน้าที่เป็นหางเสือให้แพทองธารชินวัตรนำทัพเพื่อไทยเดินหน้าสู้กับพรรคประชาชนในการเลือกตั้งปี 2570 นั่นเอง